CR67056.
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินฮะวันนี้เราอยู่ ถนนชร1173ฮะ ศรีเวียงแม่เลือดนะครับห่างจากตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณ12 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ถ้าตรงไปก็ไปพญาเมืองรายเลี้ยวซ้ายก็ไปเวียงเชียงรุ้งนะฮะ ก็อยู่บ้านกลางเวียงฮะตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะเพื่อไปดู ที่นานะฮะติดถนนลาดยางติดถนน คันชลประทานนะมีไฟฟ้าน้ำประปานะฮะเหมาะมากสำหรับสร้างบ้านสวนหรือ ทำบ้านนะฮะก็แปลงนี้ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยตลาดสดเวียงชัยเซเว่นอีเลฟเว่นเทสโก้โลตัสประมาณ1 กิโลเมตรนะไม่ไกลนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะฮะ ก็ที่ดินแปลงนี้นะพูดถึงนะฮะก็254 ตารางวานะฮะยกแปลงกันเลยทีเดียว1 ล้านบาทนะฮะถือว่าราคากลางๆนะฮะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคือตลาดสด เวียงชัยนะครับผมบนถนน1173ตลาดสดเวียงชัยก็จะมีนะเทสโก้โลตัสนะแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นี่คือไฟแดงถ้าตรงไปถึงร้านธรรมชาติหนองหลวงไปพญาเมืองรายนะเลี้ยวซ้ายก็จะไป นี่ฮะเลี้ยวซ้ายวิ่งตรงไปเลี้ยวเข้าไปเวียงเชียงรุ้งเชียงของได้นะครับ เห็นว่าเป็น อำเภอเวียงชัยมีร้านค้าร้านสะดวกสาธารณูปโภคครบครันไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้า นะฮะธนาคารธกสนะครับ การประปาภูมิภาคเชียงรายก็ครบฮะด้านข้างหน้าทางด้านขวามือนี่ก็คือ ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะเนี่ยก็จะมีสถานีตำรวจและสถานีอนามัยด้วยนะครับผม ก็เดินทางจากนี้ไปอีกประมาณสัก500 เมตรนะฮะ เราก็จะถึงที่ดินที่เราจะขายนะครับผม ก็เหมาะมากครับสำหรับใครที่ต้องการที่ดินใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสัก12 กิโลเมตรนะก็ดูแปลงนี้ได้ฮะ ด้านหน้าก็ติดถนนคันชลประทานนะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำคือคันชลประทานนะสามารถใช้ในการเพาะปลูกได้นะครับผมที่นานะฮะความระดับความต่ำกว่าถนนประมาณเมตรครึ่งนะครับลูกค้า เดี๋ยวอีก100 เมตรเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เนี่ย เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะแป๊บหนึ่งฮะนี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณสัก200 เมตรนะฮะที่ดินของเราอยู่ด้านขวามือนะฮะ ก็ไปนี้254 ตารางวานะครับขายอยู่ที่1 ล้านบาทเท่านั้นนะฮะ การทำนาได้ปีละ2 ครั้งนะเพื่อนเพราะมีคันชลประทานที่ไหลตรงมาจาก เขื่อนแม่กกนะฮะ ก็ผ่านน้ำเข้ามาที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจแปลงนี้ที่เป็นโฉนดนะ254 ตารางวานะขายเพียง1 ล้านบาทเท่านั้นนะขายถูกๆยกแปลงกันไปเลยนะครับผม ก็ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสัก12 กิโลเมตรนะฮะไม่ไกลนะครับผม ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณสัก1 กิโลเมตรนะ ถึงนะครับที่ของเราเนี่ยอยู่ตรงต้นไม้ในขวามือตรงนี้นะครับลูกค้านะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะ คางหมูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าในแปลงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าแปลงที่เดียวนะฮะด้านหน้าติดถนนลาดยางนะฮะ ก็ประมาณ6 เมตรนำรถยนต์สวนกันได้สบายเลยนะครับนี่ครับเป็นที่นานะฮะขนาด254 ตารางวานะครับ ขายยกแปลงกันไป1 ล้านบาทนะครับติดถนนคันชลประทานนะครับ รูปแบบเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ ก็เหมาะมากทำบ้านสวนนะหรือร้านอาหารเพราะว่าคันชลประทานนะหน้าร้อนจะมีเทศกาลสงกรานต์เนาะ ทุกคนจะมาหลั่งไหลเที่ยวตรงนี้กันเยอะนะครับ ก็เหมาะมากสำหรับอนาคตนะครับ สร้างบ้านนะฮะเปิดราคาของหรือ เปิดร้านอาหารก็ได้หมดนะฮะเพราะอยู่คันที่ว่าชลประทานใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับ ก็ฝากแปลงด้วยนะสำหรับแปลงนี้เล็กๆนะฮะ254 ตารางวานะขายอยู่ที่1 ล้านบาทนะฮะ ก็ติดถนนคันชลประทานและไม่ไกลจากตัวที่ว่าการอำเภอเวียงชัยวัน 1.5 กิโลเมตรนะไม่ไกลนะครับ หน้ากว้างกันเลยทีเดียวแปลงนี้นะครับ นี่คือคันชลประทานที่ผันส่งน้ำให้กับเชียงรายนะฮะหน้าฝนเนี่ยคนจะเต็มรถเยอะมากครับ ก็ฝากแปลงเล็กๆแปลงนี้ด้วยนะครับ254 ตารางวา 1 ล้านบาทติดถนนคันชลประทานเวียงชัยนะครับอยู่บ้านกลางเวียงตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนทันทีนะครับ1 ล้านบาทเท่านั้นนะแปลงเล็กๆหายากนะครับลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างเนี่ยส่วนลึกตัวนี้ประมาณ10 เมตรนะฮะด้านหลังนี่เป็นที่ของ ชาวบ้านนะที่ติดกับผืนนี้นะครับ แปลงนี้ก็ สวยกว่าคนนะครับผมการถมนี่ประมาณเมตรครึ่งฮะจากถนนหลักนะครับ คันชลประทานนะน้ำดีตลอดดำนาปีละ2 ครั้งนะครับอยู่ตรงนี้ก็เห็นมีภูเขาอยู่นะครับเหมาะมากสำหรับสร้างบ้านและแปลงเล็กๆนะฮะบ้านสวนนะฮะ ใครที่ชื่นชอบแปลงนี้ก็ลองทักมานะฮะ เชียงรายขายที่ดินนะฮะ 0873438755 0882590477 นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีที่ดินนะฮะ อยู่ในจังหวัดเชียงรายไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้อมที่ดินที่ดินเปล่าสวน หรือว่าอาคารพาณิชย์นะที่ต้องการให้เชียงรายขายที่ดินโปรโมททักไลน์กันมาได้เลยนะฮะ ตามเบอร์โทรมือถือแล้วก็คำบรรยายลักษณะคลิปด้านข้างล่างนะครับผม ก็ฝากไปนี้อีกเช่นกันครับ254 ตารางวาฮะ1 ล้านบาทนะครับ อยู่บ้านกลางเวียงตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับเหมาะมากสำหรับทำบ้านนะฮะทำการเกษตรบ้านสวนนะครับหรือสร้างบ้านได้หมดเลยครับเปิดร้านค้าได้นะฮะเพราะว่าคันชลประทานนี้หน้าร้อนนี่จะมีคนมาท่องเที่ยวนะแถวนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปดีๆกับเชียงรายขายที่ดินนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ